เคสพยาบาลหนุ่มลพบุรี เคสหลุมเกิน 15 ปี หายดีได้มีอยู่จริง ผู้ชายที่เป็นบุรุษพยาบาลเดินเข้ามาวันแรกด้วยสายตาที่เศร้า เพราะผ่านการรักษาหลุมสิวมานับไม่ถ้วน derma roller erbium YAG subcision และ dermapen สุดท้ายยุบกลับไปเหมือนเดิมทุกหัตถการ แต่วันนี้ตั้งใจมาหาหมอแนทขับรถมาจากลพบุรี เพื่อทำโปรแกรม Mass Surgery ศัลยกรรมหลุมสิวของดร.แนท จริงๆ 1 เดือนหมอแนทจะบอกว่ายังไม่เห็นผลนะ แต่อันนี้คืออะไรทำไมเห็นผลแล้ว ยืนยันไหมเนี่ยว่าครั้งเดียว
ยืนยันครับครั้งเดียวแล้วก็ตัวเริ่มต้นฮะ
ยืนยัน ครั้งเดียวตัวเริ่มต้น
ไม่ใช่สิ่งที่เราคาดหวังเลยครับแค่หวังให้หลุมเนี่ยมันตื้นขึ้นแต่อันเนี้ยทั้งผิวรอบๆทั้งความเนียนความลื่นของผิวคือมันได้หมดเลย
ได้หมดเลย สุดท้ายนี้ถ้าใครที่เป็นผู้ชายที่มีหลุมแบบเดียวกันทั้งแก้มทั้งขมับก็สามารถคอมเมนต์หรือส่งรูปมาให้หมอแนทประเมินได้ทุกช่องทางไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ